ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
งานอยู่หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะเตรียมงานใส่วันที่เก้าเนาะค่ะเป็นงานไหว้ครูก็ว่าได้นะคะครบรอบหอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปด
อืม
ประมาณหกเจ็ดปีนะคะหกเจ็ดปีที่ปู่เพิ่นได้
ที่
พาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างนะคะให้ว่า
ครับผม
แม่ครูก็เลยบอกบุญเนาะค่ะบอกบุญก็คือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานจังซี้ อยากเฮ็ดโรงทานอยากมาร่วม ตักบาตรช่วงเช้านะคะแล้วก็แห่กลองยาวจังซี้นะคะ
ครับ ก็เริ่มเตรียมงานตั้งเมื่อวานนี่แหละครับแม่ครู
อืมเริ่มเริ่มแต่งานแต่มื้ออื่น
ครับ <chuckles>
<laughs> แต่ว่ามื้ออื่นก็มื้อนี้ก็เตรียมแล้วเพราะว่าอั่น
ครับ มื้อวานนี่ก็เมี้ยนหอเบิดมื้อครับเก็บหออยู่
เออมื้อวานก็ ไอ้ว่าช่วยกันเนาะค่ะคนละไม้ละมือทีมงานของเราลูกหลานปู่คุคนล่ะค่ะ
ครับผม ทำความสะอาดไอ้หอให้ปู่
ค่ะมาทำความสะอาดเทิงหอ พร้อมกับ มื้อนี้ก็เกตอยู่หั้นน่ะเกตสถานที่หม้องจอดรถจอดลาเนาะมันมัน
ครับผม
แล้วก็หม้องตั้งเวทีจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
เพราะมันก็ต้องยากเนาะค่ะมันมันช่วยกันแต่ว่าก็หลายคนหลายช่วยก็แล้วอยู่ดอกมื้อเดียว
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นก็สิ เฮ็ดให้ว่าประรำพิธีบัดนี้ชุดใหญ่บายศรีเนาะค่ะบายศรีเทิงดอกหมอกดอกไม้ใช้หลายอยู่ผลหมากรากไม้หมู่นั้นล่ะค่ะผู้ใดอยากมาร่วมนำเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นก็ ส่งว่าเออถวายพวงมาลัยปู่เด้อเด้อแล้วก็ถวายดอกไม้นำจั่งซี้นะยิ้ม
ครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ปู่เว้าเด้มื้อนี้น้ำเด้อน้ำเด้อเลาว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
อันอันพอดีอั่นพ่อเลามาแต่สกลเลาว่าเอามายี่สิบแพ็กแล้วก็ปู่อั่นอิหยังก็ถั่วงอกยี่สิบบ่ครบร้อยบ่ครบร้อยว่าซั้นพ่อสิให้เด้อมื้อนี้ว่าซั้นเอาให้ให้มันได้น้ำว่าซั้นเลาว่า
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ปู่สิให้เท่าใดให้สิบเจ็ดบาทว่าซั้นเลาว่า
ครับ
ให้คนละสิบเจ็ดบาทมื้อนี้เลาว่าจั่งซี้ล่ะพอได้ซื้อน้ำเด้อใส่บุญว่าซั้นเลาว่า
<chuckles>
<laughs> มื้อนี้นะคะสิบเจ็ดเลาว่า
ครับผม
ให้คนละสิบเจ็ดบาทพอได้ซื้อน้ำว่าซั้นเลาฮ้องขึ้น
อ่า ค่าน้ำมื้อนี้ปู่ให้คนละ
ค่าน้ำค่ะสิบเจ็ดบาทแล้วก็บัดนี้แม่รัญญาขึ้นมา
สิบเจ็ด บาทเด้อครับเด้อ ครับ
ค่าซักอิหยังซักผ้าซักแพรซักชุดแล้วก็ค่าล้างถ้วยล้างชามแล้วก็เอาบ้านเลขที่แม่ครูหั้นเด้ว่าซั้นเลาว่าบ้านเลขที่แม่ครูหั้นเด้ห้าเจ็ดศูนย์เลาว่าจั่งซี้ล่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เทิงห้าเจ็ดศูนย์นำเพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะเราก็เอาตามคำเว้าปู่หาคำพังเพยเปรียบเปรยเนาะเราเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
หาอยากไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็บ่แน่นะคะ อาหารเช้าอาหารแลงก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะบ่ได้
ครับผม
งมงายอิหยังแต่ว่าให้แค่เป็นแนวทางโปรดวินิจพิจารณานะคะวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับผม
แต่อันวันที่เก้านี่มันเป็นงานที่หอปู่ชีพะขาวจั่งซี้นะคะว่าหอปู่ชีพะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดก็ช่วงเช้านะคะช่วงเช้าเราเฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วก็ตอนแลงนะคะก็สิมีมหรสพครบงานนะคะ ลูกทุ่งอืม
ช่วงเช้าเริ่มแรกเนี่ยคือใส่บาตรแม่นบ่แม่ครู
ค่ะ ตักบาตรยามมื้อเช้า
ตักบาตรนะครับ
ค่ะ
ค่ะตักบาตรยามมื้อเช้า
เพราะว่าเอฟซีก็ได้เตรียมของมาถือเนาะครับ
แม่น ต้องมาแต่เช้าล่ะ เพราะว่าพระเพิ่นก็สิมา
ครับ พระพระจักรูปครับ
โมงหนึ่ง พระนี่ประมาณหลายรูปอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดนี่ล่ะติ
เจ็ดรูปแม่นบ่ครับ
แล้วยายเจ็ดรูปแล้วก็แม่ชีอีกหกเนาะค่ะแม่ชี
โอ้ทางวัดอ่าพระทางวัด
สิบกว่ารวมกันเป็นสิบกว่า
อืมครับผม
ค่ะ แล้วก็อาหารการกินแล้วผู้ผู้พวกอันแม่เตรียมเพิ่นก็ทักมาบอกอยู่ว่าก็สิมีลาบปลาว่าซั้น
อืมลาบปลา
ก็ทีมงานบ้านเราก็อาหารการกินเยอะแยะนะคะ
ครับผม
พร้อมกับโรงทานเด้อค่ะปลาร้าปลาร้าเพิ่นก็ร่วมมานะคะ
ค่ะ
ครับ
ให้ว่า
เห็นเห็นเห็นมีสองเจ้าแล้วของ
นาคน้อยเอารายชื่อเพิ่นขึ้นแล้วล่ะ
เอฟ ซี แตงโมเจ้าหนึ่ง
ค่ะ อืมนั่นล่ะ
ของเอฟ ซี นางน้อยเจ้าหนึ่งครับเป็น
ค่ะสิ
ค่ะ
ปลาร้า
มีแจ่วบองนำเนาะ
ครับผม
มีแจ่วบอง มีน้ำปลาร้าแม่ครูนั่นล่ะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ผ่านมาทางแตงโมมาลัยดูโฟเนาะค่ะ
ครับผม
โรงทานไอติมหนึ่งถัง นางสาวพรพิมลมาสุริสุริวงศ์เนาะค่ะ
ครับ
ร่วมโรงทานปลาร้าคือกันเนาะค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สู่ผู้สู่คนของอัน อันนี้เพิ่นก็เอาขึ้นแล้วล่ะของอันนาคน้อยเพิ่นเขียนเออเพิ่นเขียนเบิ่งโน่นอันรายชื่อเพิ่นผู้ใดแด่ปลาร้าปลาร้าหลายอยู่เนาะค่ะหลาย
ค่ะของนาคน้อย
ครับผม
ร้อยมื้อเมื่อสิแจกประมาณสิบ่ครบห้าร้อยขวดห้าร้อยอยู่บ่
ค่ะ แล้วก็ไอติมนาคน้อย
เออทั้งไอติมเออ
ค่ะ เอฟซีนาคน้อย
เออคุณเยาวคุณเยาวรัตน์ผอกแก้วเนาะค่ะถวายเฮ็ดโรงทานปลาร้านะคะพร้อมกับถวายผ้าป่านำเนาะค่ะต้นผ้าป่านำนั่นล่ะค่ะหลาย
ค่ะ
ครับผม
ผู้หลายคนที่เพิ่นร่วมมานะคะก็สิได้แห่แห่ต้นผ้าป่านั่นล่ะแล้วก็
แห่ก็คือมีกลองยาวแม่นบ่แม่ครู
มีกลองยาวแห่รำฟ้อนถวายปู่ล่ะปู่ก็เพิ่นก็สิลงรับรับกลองยาวจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
และแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปมื้อวันที่สิบห้านี่ล่ะค่ะ ไปเฮ็ดสร้างเจดีย์เพราะว่าเจดีย์ก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะสะสมสร้างไปเรื่อยๆเพราะว่าเทิงองค์พญานาคสององค์อยู่หั้นค่ะ
ครับผม ครับ
พร้อมกับบ่ทันลงสีบ่ลงสีบ่ทันลงเลยเนาะบ่ทันแล้ว
ครับคันได้ลงครับ
ค่ะ เพราะว่า
ติดเพราะว่าติดเจ็ดแล้วคันได้แล้วครับ
เออ เพราะว่าสร้างเสือแล้วก็ปีกโตมาเฮ็ดอันให้องค์เจ้าย่าแล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ
ปูกระเบื้อง ครับผม
หลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะแม่ครูได้รับปากรับคำกับปู่นะคะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานพอได้เฮ็ดได้กินได้ทานจั่งซี้ล่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้แต่ว่าแม่ครูบ่ทันไปขึ้นเงินอยู่
เอ่อ
<laughs> สิไปขึ้นมื้ออื่นนี่ล่ะปู่
ที่แม่ครูได้โชคกันบ่ครับ
เอ่อได้โชคหกหนึ่งนั่นล่ะท้ายมันนะคะ
เอ อ
ท้ายปู่บอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะหกหนึ่งแล้วก็ให้ให้เสียถั่วงอกสิบหกบาทนะคะให้ยิ้มเป็นผู้ส่งไปถั่วงอกเด้อให้มาร่วมงานนำพ่อไปแล้วไปกลับไปกลับว่าซั่นกลับมาจั่งซี้นะเพิ่นให้สิบหกเพิ่นเพิ่นก็ไปเน้นสิบหกหลายตัว
ครับผม ครับ ครับ ครับ
<laughs> หกหนึ่งเพิ่นบ่เอา
ครับ
เอาอยู่แต่บ่ได้หลายนะคะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าบุญเฮาฮอดนั่นเนาะ
ครับก็ถือ ครับก็ถือว่าปู่ประทานโชคให้ตรงๆเลยแหละครับ
ค่ะ อ่ะก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้หลายผู้หลายคนพร้อมกับเออเพิ่นนั่นเอาข้าวสารมาอีหยังก่อนล่ะ
ครับโอ้ครับข้าวสาร
ข้าวสารฮอดแล้วเด้อค่ะเด้อ
สามถุงเนาะครับพร้อมกับปลา
ข้าวสารสามถุง
พร้อมกับปลาส้ม
เทิงปลาสมพร้อมแม่นบ่
ครับปลาส้มที่มี
นั่นล่ะเพิ่นทักมาหาแม่ครูอยู่แม่ครูว่าสิอ่านลืมๆเห็นบ่
ส้มปลาเป็นแท่งไหมครับ ที่เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี นางน้อยเนาะ
ค่ะ
ครับฝากมา
เออ คุณนางอิหยัง ราชวดี ราชวดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ ให้ว่าเพิ่น เพิ่นส่งข้าวสารมาหอมหอมหมู่บ้านน่ะ
โอ้ครับ
พอดีนางน้อยเปิดคือหอมพอมื้อเช้านึ่งแล้ว
โอ้หนึ่งแล้วเอายิ้มจะได้ไปซิมตัวนี้เออครับผม
เออไปซิมเด้อยิ้มบ่ทันกินข้าวว่าแต่มาฮอด
ครับผมได้มาฮอดครับ
ค่ะ นั่นล่ะ ให้ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากข้าวสารมานะคะ ฝากมาใส่งานปู่วันที่เก้านะคะ
ครับ
แล้วก็ได้กินได้ทานนำนั่นล่ะ เทิงถวายพระคุณเจ้าแม่ชีพระนำเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มาตักบาตรมื้อวันที่เก้านั่นล่ะผู้ลางคนเพิ่น
ครับเด็กบ่ต้องกินข้าวมากครับเพราะว่าโรงทานหลายเด้
แม่นโรงทานหลาย
ครับข้าวจี่ก็มีข้าวจี่
อืม เออ ข้าวจี่อั่นคุณแม่จากสกล
ครับทีม ครับทีมงานสกลสว่างอำเภอสว่างครับ
ค่ะเพิ่นแจ้งมาทางยิ้มแล้วนะคะเนาะ
ครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคุณวัฒนาครับผม
ก็มีก๋วยเตี๋ยวอีกเออก๋วยเตี๋ยวเพิ่น เพิ่นสิมาเฮ็ดเองแม่นบ่
เฮ็ดนี่ครับ
โอ้
อืมครับผม
สิได้รอชิมก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับก๋วยเตี๋ยวจากชลบุรีพุ่นล่ะครับ
เออ คันมาแต่เช้า คัน คันเพิ่นมาแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้าสิได้ถวายพระนำ
ครับอ่าครับ
เนาะค่ะ เราก็ได้บุญนำกัน
ครับ
นะคะ ให้พระเพิ่นฉันแล้วเราก็จั่งว่า
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอาหารการกินก็หลายอย่างอยู่ดอก ค่ะหลายอย่าง
ครับคุณวัฒนาคิดว่าเพิ่นสิมาแต่เช้าแต่ดึกอยู่ดอกครับผม
คุณวัฒนาเพิ่นสิมาแต่เช้าว่าติ
ครับผม
ค่ะ นั่นล่ะเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่วัฒนา
ครับผม
เออ นั่นล่ะ หลายผู้หลายคนเทิงคุณชาติสุดท้ายจักสิมาบ่มานะ
ครับผม <laughs> ครับ
บ่ทันแจ้งมาอยู่ เป็นจั่งใดน้อคุณพ่อ
คุณพ่อเป็นไง
มื้อนั้นเพิ่นมาเบิ่งเจดีย์นะคะเจดีย์
ครับ
โอ้ บุญหลายสายยาวตั่ว ช่างเสยบ่ธรรมดาตั่วนี่เพิ่นว่า
ครับผม
ค่ะ เพิ่นมาทักกันช่างเสยอยู่ค่ะเพิ่นก็มีโอกาสนะคะให้ว่าหลายปีเดะค่ะ
ครับ ครับมีแต่ร่วมสร้างมา
เพิ่นที่เพิ่นนับถือปู่มา เพิ่น
ครับ
เพิ่นติดตามปู่มาตลอด
ครับสร้างสร้างนำแม่ครูทุกบุญครับ
ค่ะ
คุณสาสุดท้ายครับ
ค่ะทุกบุญนะคะแต่สิเป็นบุญน้อยบุญใหญ่คือกัน
ครับผม
คุณนวรัตน์ บุริมเจริญจั่งซี้
ครับผม
ค่ะ เป็นหลักเทิงคุณแม่ยนต์ แม่น้อยจั่งซี้หลายคนเนาะค่ะ พร้อมกับ เอฟ ซี คุณเอมมี่
ครับผม
ค่ะ หลายผู้หลายคนแม่ครูก็บ่ได้อ่านชื่อหมดซุคนเนาะค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นได้มาร่วมนำแม่ครูตลอดนะคะสิเป็นกฐิน
ครับผม
ผ้าป่าจั่งซี้นะคะเพิ่นมีใจอันเป็นกุศลน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ คือปู่ว่าเกิดจากจิตจากใจอีหลีเนาะค่ะ
ครับ
ลูกหลานปู่ที่อยากมาเฮ็ดมาสร้าง อยากมาร่วมนำแม่ครู
ปีนี้เสี่ยลงน้ำโคราชเป็นไดน้อ
เออ
<laughs> ครับเออสอง
คิดฮอดอยู่เด้อว่าติ
ครับคิดฮอดอยู่เด้อเสี่ยลงน้ำโคราชน่ะ
เออ ผู้เคยมานะคะที่อั่น
ครับ
มันหลายเนาะค่ะ แม่ครูก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้
ครับ
แต่เห็นหน้าก็จำได้นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ว่าจำได้บ่แม่ครูปีกายก็มาจั่งซี้นะเพิ่นก็มาทวนความจำให้มันหลายนะคะคนเป็นหมื่นหมื่นคือว่าล่ะ
ครับมา <laughs> ครับมันหลาย ครับผม
ก็ลูกศิษย์ลูกหาปู่ก็คือสิหลายอยู่เนาะค่ะวันที่เก้าจั่งใดก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่า
ครับ คือจั่งคุณแม่ที่ อ่า ขนของมาดีอยู่ไสครับไอ้ที่เป็นผู้รับเหมานะ ที่เพิ่งมาบางใดนะ
โอ้ หว่างหนึ่งหั้นน่ะบอกคุณนิติพันธ์นั่นน่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เออนิติพันธ์เพิ่นก็สิมาเฮ็ดโรงทานแต่เพิ่นสิเฮ็ดตอนแลงเด้อบัดนี้
โอ้
ตอนตอนแลงเพราะว่ายามมื้อเช้าเพิ่นติดงาน
ครับผม อ้าวตอนแรกก็มีโอ้บ่แม่นนิพันธ์นี่ครับ ที่ไอ้ที่มาที่ขนของมาดีๆนะเจอ
โอ้ ผู้ใด โอ้ แม่ แม่หยังก็ลืม ลืมชื่อเลา
ครับผมเออ
อยู่กรุงเทพหั้นน่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็อาจจะมานะคะ
ครับผม
ก็บ่แน่ ผู้ลางคนก็สิมาเซอร์ไพรส์ปู่
ครับ
ก็ยามกลางคืนก็มหรสพครบงาน อาจารย์เฉลิมพลมาลาคำสมจิตบ่อทองนะคะเด้ออาจารย์สมจิตเพิ่นสิใส่ชุดเพชรโซ่พุ่นเด้
ค่ะ
ค่ะเพิ่นเตรียมแล้วเนาะค่ะรำโซ่ให้ปู่เนาะค่ะก็คือเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำปู่นำเนาะค่ะเพิ่นด้วยใจใส่ศรัทธามาค่ะบัดทีแรกเพิ่นก็มาซอยงานปู่นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็เพิ่นได้ลอตเตอรี่ตัวเยี่ยมผู้ติดตามเพิ่นก็ได้ค่ะอาจารย์ต่อเต้นะแม่
ครับผม ครับ ครับผม ครับ โอ
ต่อใจเดียว้นั่นแหมต่อจริงใจ
ครับผมเออ <chuckles> ครับคนผู้ให้ติ
อาจารย์ เออเออเพลงคนผู้หายเพิ่นล่ะ
ฟังบ่จบจักเทื่อ
<chuckles> ครับ
อาจารย์ต่อจริงใจน่ะค่ะ
เอ้า อาจารย์สมจิตว่าท่องก็มาเตรียมงานเริ่มมาเตรียมงานเลยครับ
เออเพิ่นเตรียมงานแล้วแต่แต่มื้อแลงเพิ่นก็มีงานอีกค่ะเพิ่นมีงานแต่เพิ่นพักอยู่อุดร
ครับลูกน้องไปตัดไม้ตัดหญ้าครับ ครับผม ครับ
ค่ะเพิ่นสิไปงานให้ว่าวันที่แปดนี่อาจจะได้เข้ามาตอนแลงเพิ่นว่าอาจจะมาซอยงานตอนแลง
ครับผม โอ้ดีดีครับครับ
มื้อนี้เพิ่นก็ส่งลูกน้องเพิ่นมา
ครับโอ้ดี
อาจารย์ต่อต่อเต้น่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณ
ค่ะเพิ่นได้โชคแหมเพิ่นว่าบ่เพิ่นบ่ถือแก๊กเดียวว่าซั่นไปหยิบจับลอตเตอรี่ถูกน้อยๆก็ดีใจว่าซั่นโอ้แต่มาหาปู่แล้วมี
ค่ะ
ครับ
โชคว่าซั่นเลาว่า
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสมจิตบัวทองหลายๆครับที่ให้ลูกน้องมาช่วยงานเนาะครับผม
ค่ะเพราะว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่น ค่ะ แม่นแต่ว่าตัวเพิ่นบ่ได้มาดอกเพิ่นยากอยู่
ครับผมบ่ได้มาครับพักพักผ่อน
ค่ะเพิ่นก็เทิงเฮ็ดอั่นชุดว่าซั่นเตรียมชุดให้ปู่ว่าซั่นว่าสิใส่ชุด้ปีกปีกนกพู้นเด้
โอ ครับ โอ้เพิ่นสิใส่ชุดเพชร
ค่ะ
ค่ะชุดเพชร
ครับ รำถวายปู่
ว่า ค่ะบัดนี้แฮ่งมีชุดใหม่เนาะค่ะชุดใหม่แม่ครูขอฝากไว้กับอาจารย์สมจิตบ่อทองเนาะค่ะเพลงที่มีชื่อว่าเอ่อกลอนลำเนาะค่ะอดีตรักกุหลาบแดงมื้อวันที่เก้าผู้ใดมาได้ฟังสดๆเด้อค่ะ
โอ้ครับผม ครับฟังสดๆเลยครับ
ค่ะ
อดีตรักกุหลาบแดงแล้วก็
ครับ
กำลังสิปล่อยเร็วๆนี้ค่ะก็คือขาดสิแม่นครูเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะตำนานรักนกกระจาบ
คาด สิแม่นครูเด้อครับเด้อ
อืมขาดสิแม่นครูเป็นเพลงช้าเด้อค่ะขาดสิแม่นครูแล้วก็พร้อมกับเสียงแคนแทนใจนะคะ cover ของไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ค่ะสังกัดเดียวกันล่ะ
ครับผม
<laughs> ลิขสิทธิ์ของแม่ครู
ครับเพราะว่าเวอร์ชันสอง
ค่ะ เวอร์เป็นเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง
ครับผม
ของพี่นิดสาธิตทองจันทร์เวอร์ชันแรกเวอร์ชันสองก็คืออาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็ม่วนอีกแบบเนาะค่ะค่ะรอก็รอติดตามทางช่องแม่ครูเด้อค่ะเด้อค่ะจะพินิจพิจารณาหาผู้ใดอยากอยากมาเบิ่งอยากมาร่วมนำก็เชิญได้วันที่เก้านะคะเก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดหมดมื้อหมดเว้นตลอดมื้อตลอดคืนเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม ค่าน้ำเท่าใดก็แม่ครูมื้อนี้
ค่ะ เอ่อค่าน้ำสิบเจ็ด
ค่าน้ำสิบเจ็ดบาทเด้อครับเด้อ
สิบเจ็ดแล้วก็อย่าลืมเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
หอปู่
ค่ะ
ผม
ตาอีหยังเพิ่นว่าหอปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดพร้อมกับบ้านเลขที่แม่ครู
ครับผม
ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ห้าเจ็ดศูนย์ผู้ใดอยากเอาไปซื้อค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะก็ให้เป็นแค่แนวทางนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ของมื้อนี้ก็มองบ่เห็นนะคะเนาะก็แล้วแต่ดวงแต่
ครับ ครับ
สิ้นชะตาวาสนาของเราแต่ว่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนี่ปู่เลาบอกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเพราะว่าอั่น
ค่ะ
หก
คุณคุณอิหยังเนาะประสงค์ว่าอิหยังลืมชื่อเลาเห็นบ่ลืมอีกแล้ว
อื ม
อั่นเลามามื้อเช้านี่เพิ่นก็เอาน้ำมาถวายเนาะค่ะเพิ่นปู่ก็เลยว่าพ่อสิให้เด้อหกสิบเจ็ดบอกแล้วบอกเลยหกสิบเจ็ดปู่หกสิบเจ็ดแม่นหกหนึ่งเจ็ดบ่กันแล้วก็อืมอืมว่าซั่นแล้วว่า
ครับผม <chuckles>
ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะหกหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะค่ะหกสิบเจ็ด
ครับผม <chuckles> ครับ หกสิบเจ็ด ปู่ก็คือหนึ่งเจ็ด
เออ
นั่นแหละครับ <chuckles> หกหนึ่งเจ็ด
เออ
ง่ายๆเนาะ
เออ นั่นล่ะ
อาจจะเป็นไปจั่งซั้น หรือว่าหกเจ็ด
เออ
จั่งซี้เราก็พิจารณา
เออหกเจ็ดเพราะว่าเลาว่า
ค่ะ
ครับ
มันสิสิ้นปี อย่าลืมเด็ดขาด
ครับ
พ.ศ. สองห้าหกเจ็ดจั่งซี้
อ้าว บ่แน่ดอกครับ
อืม เพราะว่ามันสิสิ้นปี เพราะว่าหกเจ็ด อั่น ถั่วงอกก็อย่าปึกหลายว่าซั้น รู้จักบ่ อั่น หกเจ็ดน่ะ ขึ้นไปทางบนเลาเลยว่า
ค่ะ
อืม
อั่นเออ หกเจ็ด บัดนี้ก็เลยว่าซื้อแล้วสิบ่เป็นเก้าเจ็ดอีกติแล้วมัน <laughs> หกเจ็ด
<chuckles>
ค่ะ
เก้าเจ็ดอีกแล้วเนาะหวย
ค่ะ
มันก็เป็นตัวเดียวกันครับ
หัว
มันก็เป็นเลขตัวเดียวครับ
อืม แต่ว่าเลาให้ถั่วงอกว่าหกสิบเจ็ดมื้อนี้
หกสิบเจ็ด
ค่ะ
ถั่วงอกเพิ่น เพิ่นแต่งขันขึ้นมาหกสิบเจ็ด เพราะว่า
ครับ
พ่อก็หลิโตนน้อถั่วงอกเอ้ยว่าซั้น อุตส่าห์มาแต่กรุงเทพว่าซั้นว่า พ่อให้คักหลายว่าซั้น ผมก็ซื้อตัวตรงละสิบหก
<chuckles>
<laughs> หกสิบเอ็ดเพิ่นเอาน้อยว่าซั้นว่า
ครับมานอนสามมื้อสี่มื้อแล้ว
เออ เออ
ครับ ถั่วงอกก็ได้ สู่ปลาแล้วเป็นสาแล้ว
ค่ะ
ครับผม
อ่า เอา เอา เอาแค่นี้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้แม่ครูขออวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี ซุผู้ซุคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน เตรียมงานมาเด้อ มามื้อนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ
ครับผม
สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ